เป็นบ่ทอง
เด้อพี่น้องดูความซนความน่ารักของน้องทองเด้อค่ะเด้อ เอาค่ะ เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้น้องเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเขาจะให้โชคอีก
มา
เดี๋ยวค่ะ
มา
เขากำลังดื้อกำลังซนเนาะค่ะเนาะ
มานี่ มานี่ มานี่ทอง
เอา
ทอง
อ่า มาติดตามให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะ
ทอง
ว่าความดื้อความซนของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ห้าเลขน้องเขากะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่อันน้องท้องนี่สิอยู่บันไดเนาะบัดนี้เนาะ
ตัวดังสำเร็จดังเสียงเก่งนี่เดียว
<laughs>
ตรงมันบอกสอง
เอื่นไปเนี่ย
มานี่เร็วเร็วเร็วทอง
สองหนึ่ง แกะ
ทอง
ตัวมาจับให้สองหกหนึ่งแมันบ่
จิ๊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 
ดัง ใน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 โทรศัพท์มีสองหกหนึ่งกับเจ็ดหกหนึ่ง
เร็ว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 มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ
มานี่เฮ้ยมานี่นี่นี่
เบิ่งความซนความน่ารักของเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นกำลังดื้อเนาะค่ะเนาะก็เป็นห่วงอ่า
อ่ะกระโดดมา
เอฟ ซี เอ่อคอมเมนต์ตอบมาว่าให้ไปพาน้องไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะนะน้องยังบ่อายุยังบ่ทันฮอดเด้อค่ะเด้อ
เอ๊ะ ยังบ่หอด ยังบ่หอดปีเลยยังบ่หอดหกเดือน
น้องอายุยังบ่ทันได้ฮอดกำหนดฉีดของน้องเด้อค่ะเด้อน้องยังบ่ทันได้พอปีค่ะ น้องยังได้ สองสามเดือนอยู่เลยแต่เด้อแต่น้องพันพันใหญ่เนาะค่ะเนาะ
อืมสองสามเหรียญจะไหน
อืม
ได้บ่ทันพอเหรียญซ้ำ
เออบ่ทันพอเดือนเพิ่นนะ
อยู่นี่ยังไม่
เออ
เจ้าของเพิ่น
มันใหญ่เอง
เจ้าของเพิ่นเอามาเลี้ยงเพิ่นมาบ่ทันพอเดือนเด้อพี่น้องเบิ่งความดื้อความซนเพิ่น
ยังเออ มันสิเต็มเดือนนี่ล่ะนี่
เด้อ
วันที่สิบหกนี่ล่ะ
เพิ่นกำลังดื้อกำลังซนเนาะ
กำลังที่สิบหกนี่ล่ะมันเต็มเดือนมัน
ก็เลยอัน
ประมาณเดือนหน่อยๆนี่
ก็เลยอันพา
เออ
แหละ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่ง ค่ะมาเบิ่งตามเบิ่งน้องให้เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นไอ้ เป็นเป็นห่วงน้องทองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกให้พาน้องทองไปฉีดวัคซีนแหน่เพิ่นนะแต่ว่าน้องบ่ทันได้ฮอดเอ่อนั่นเด้อค่ะเด้อน้องกำลังได้เดือนกว่าๆอยู่ค่ะเนาะ
มาก็หกเดือนแล้วสิวัคซีน
แต่น้องดื้อซนเด้อค่ะเด้อ
คุยหางานนั่นน่ะฮะ หาทอง
ก็เลยมาเบิ่งความน่ารักของเพิ่นค่ะ มาถ่ายความน่ารักของเพิ่นมาฝากมาตอนพ่อแม่
ทอง
เอฟ ซี ที่
ติดตาม
ที่ติดตามน้องทองเนาะค่ะเนาะ
และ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 
เอา พ่อแม่พี่น้องคนใดที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามน้องไว้อีกเด้อค่ะเด้อ
หันดากให้เขาอีกเฮ้ย
<laughs> เอา
ฮะ
น้องทองหวยน้องจะถูกไหมลูก น้องทอง น้องทองครับ
สองหกหนึ่งจะมาไหมมาถึงสอง
น้องทอง
สองหนึ่งหกสองหกหนึ่งจะมาไหม
อ่าอ่าสองหนึ่งหกสองหกหนึ่งน้องอ่ะน่ะ
จะมาไหม
จะถูกไหมลูก ฮะ ถูกเนาะ
อืมอืม
น้องทอง
มักแต่มันขาบเอาได้เนี่ย
น้องทอง
เอาให้ละขาบปั๊บขาบปั๊บ
ถูกนะลูกน้องหวยลูกถูกเนาะ
แล้วเพื่อนว่าให้คาบเงินจะให้พี่เปาหรือคาบเงินเนี่ยว่าให้เขาไปโรงเรียน
ถูกแล้วจะให้เอ่อเอฟซี จะได้ซื้อขนมซื้อนมมาฝากน้องเนาะ มึงความขี้ดื้อความซนของเพิ่นเด้อพี่น้องพุ่น
ไอแอปเปิล น้องด้วยเหรอ แอปเปิลก็ฮู้ฮู้ดอกเฮาเอิ้นชื่อมันก็ฮู้เขา
นี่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 อย่าสนหลายลูก กินหลายเด้เนี่ย เมื่อวานใส่ให้ใส่ข้าวให้แล้วกินบ่อิ่ม
เอาค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้องไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
ยัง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 เขาเห็นพอเขานี่
อ่า
บอกมันว่า
แอดก็ได้มาตาม
หวัดดีได้ไหมเอามือใส่
แอดก็ได้มาตามแม่
เอามือใส่หวัดดีหวัดดี
ความซนของน้องให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เอาใส่น้ำมันคุยกันอยู่แหละ
น้องกำลังดื้อกำลังซนเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องน้ำเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องทางช่องก็สิได้ไปติดตามหาแนวทางตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะค่ะ อ่าตอนนี้ อ่าพ่อจอยเราบ่อยู่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิไปติดตามโค้งสุดท้ายให้เด้อค่ะเด้อ มาบ้านพ่อจอยแต่ว่าพ่อจอยเราบ่อยู่เนาะค่ะเนาะ เราอั่นไปธุระอยู่ค่ะ เดี๋ยวใกล้ๆมือหวยสิออก แอดสิมาใหม่เด้อพี่น้องค่ะอย่าลืมกดติดตามรอไว้เด้อค่ะเด้อ โอ้ยน้องทองทำไมเธอซนดื้อจัง หวยเธอน่ะจะถูกไหมลูก
นั่นนั่งดิเหรอนั่งอ่ะพายเอาละนั่งอ่ะ
เอา เอา
อุ้ย
ไม่เอาที่ไหนก็
<laughs>
อัดคลิปอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะอ่ะ
สวัสดีครับก่อนเร็วเร็ว
อ่ะสวัสดีครับเร็ว
เร็ว
เร็ว
เร็ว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 
อ่ะสวัสดีครับโชว์พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนเร็วสวัสดีครับโชว์พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนเร็วลูกเร็วเร็วเอาเอาโชว์โชว์อ่ะเขามีถุงเท้าสีขาวด้วยค่ะเด้อพี่น้องดูเขามีเขามีจุด จุดของเขาสอดออกทั้งคอ
ตรงคอ
ทั้งจมูกทั้งหางเนาะค่ะเนาะ
มีทุกส่วนเลย
มีทุกส่วนของเขาเลยเนาะค่ะเด้อ
อุ้ย
โอเคเขามีจุด
พูดบอก
มีทุกส่วนเนาะค่ะเด้อมีทั้งจมูกมีทั้งคอมีทั้งหางเนาะพี่น้อง
อืม เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
แต่ว่าเขาซนเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
เขากำลังซนกำลังดื้อ
เด่น
มา
เอาค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดซับตะไคร้ให้น้องในเด้อค่ะ สิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็สิได้เห็นเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนเด้องวดนี้
ถือกำลังท้องไหม
<laughs> งวดนี้กะ กะสิขอลาลงก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะน้องกำลังดื้อเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีค่ะ
นี่สักอีหลีว่ะ